สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ อี พี ที่สองร้อยสิบเก้าหรือสองหนึ่งเก้ามาแบ่งปันนะคะหนึ่งเซตจะมีสี่กระถางนะคะ ราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ จะส่งแบบกล่องให้นะคะ ในหนึ่งเซตก็จะมีไม้กระถางห้า ห้าจุดห้า หรือหกให้หนึ่งกระถางนะคะ แล้วอีกสามกระถางจะเป็นไม้กระถางสี่นิ้วนะคะ รวมกันเป็นสี่กระถางเนาะ ปูลงคลิปวันที่เจ็ดมีนานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่แปดมีนานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ปูก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาบอนสีมาแนะนำนะคะ หนึ่งชุดจะมีสี่ตัวนะคะ จบครบในชุดเดียวนะคะ ถ้าซื้อพร้อมบอนสีก็บวกเพิ่มไปอีกแค่เจ็ดสิบนะคะ ถ้ารับแค่ผลิตภัณฑ์หนึ่งชุดก็โอนเก้าสิบไปทางหนึ่งร้อยสุดคุ้มเลยก็สามชุดสองร้อยบาทรวมส่งนะคะ เรามาดูเซตที่หนึ่งกันนะคะ คุ้มๆเลยนะคะ วันนี้เซตที่หนึ่งจะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะเนี่ย หน้าปกติหน้าจดทะเบียนนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า มณีล้อมเพชรนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นมหาพลไม้เก่านะคะ มหาพลนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นธาตุบางแก้วนะคะเนี่ยหน้าชมพูมาแล้ว นี่นะคะธาตุบางแก้ว กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นแก้วมังกร ฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ เป็นเปลือกมาแบบนี้นะคะ แก้วมังกรนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง เซตต่อไปเซตที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นตรีเพชรนะคะ เป็นบอนกาบเนาะ นี่นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า ก็จะล้นแล้วนะคะ ตรีเพชรนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเทพอักษรานะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เทพอักษราไซส์ก็ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นหลวงปู่แหวนนะคะ ล้นกระถางสี่แล้วนะคะ ตับเกจินะคะ นี่ล้นๆเลยเอาไปอัพขึ้นแปดได้เลยนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นอสงไขยนะคะ เนี่ยป้ายสวยแบบนี้เลย ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ กระถางที่สี่นะคะ อสงไขยนะคะ เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง เซตต่อไปเซตที่สามนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นยาย่านะคะ ไม้กัดสีนะคะ มีตอนนี้ก็สามต้นแล้วนะคะ สามต้นในกระถางนะคะ เป็นไม้กัดสีเนาะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ยาย่านะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ เป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ ขึ้นแปดได้เลยเนาะ กระถางที่สองจะเป็นขุมทองนะคะ ขุมทอง นี่นะคะ กระถางที่สองขุมทอง กระถางที่สามจะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะ นี่ด่างแบบนี้เลย นี่นะคะ สาวนครชัยศรีกระถางที่สาม กระถางที่สี่เป็นไม้เก่านะคะ ยุทธหัตถีตัวนี้ก็เป็นไม้กัดสีเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยแต่ก่อนหายากนะคะ ไม้ตัวนี้ นี่นะคะ ฟอร์มสองต้นในกระถาง เซตที่สามนะคะ เซตที่สาม เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะ ตัวนี้ก็ไม้เก่าเป็นเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ นี่ ป้ายมาแบบนี้เลย กระถางนี้น่าจะลงหัวเลยนะคะ เท้าหิรัน อยู่ในกระถางห้านิ้ว ห้านิ้วนะคะเนี่ยสวยๆเลย นี่นะคะ เท้าหิรันพนาศูนย์กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนายทองเหม็นนะคะ ตับวีรชนนะคะ นายทองเหม็นก็ไม้เก่า กระถางที่สามยุทธหัตถีนะคะ ไม้เก่านี่ ได้แดดก็จะเริ่มกัดหน้าชมพูนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่ตัวนี้จะเป็นหนุมานอมพระพา โอ้เป็นฟอร์มสามต้นเลยนะคะ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอตัวนี้ ยิ่งโตยิ่งแก่จะจัดเป็นพุ่มเป็นกอสวยมากนะคะ นี่นะคะ เซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นกระบี่นายร้อยเป็นไม้แยกหน่อ เป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะสองต้นในกระถางนี่นะคะ กระบี่นายร้อยนะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า สวยๆเลยนะคะ up size ขึ้นแปดได้เลย กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองสบายนางฟ้าสองต้นในกระถางเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ชอบแดด ยิ่งได้แดดพื้นก็จะกัดหน้าออกมาเป็นสีแดงนะคะ โตเต็มที่มีหูใต้ใบนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามหงดารุณนะคะ เนี่ยกัดหน้ามาละ โตมาสวยกัดสีสวยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หงดารุณ กระถางที่สาม กระถางที่สี่ไม้เก่านะคะ นางกิรินีนะคะ ตัวเต็มที่ก็กัดสีสวยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ เซตที่ ห้านะคะ เซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกนะคะ อันนี้ออกแดงออกชมพูเนาะ ตัวนี้จะเป็น เพชรศรีปทุมเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ตัวนี้ก็ชอบแดดนะคะเนี่ย กัดหน้ากัดสีมาสวยมาก อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า สามารถ up size ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองสีพนมมาศไม้ด่างใบกลมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ กระถางที่สองนะคะ ดูต้นแม่ได้เลยไม่ผิดหวังนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ กระถางที่สามปูโสมไม้ด่างใบกลมเหมือนกัน ตัวนี้คือชอบแดดนี่คือได้แดดจัดมากนะคะ ใบก็จะมันๆวาวๆแบบนี้เลย นี่นะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์ตัวนี้ก็ชอบแดดนะคะ เป็นด่างใบกลมเหมือนกัน นี่นะคะ นี่ เซตที่ หกนะคะ เซตที่หก เซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางนี้จะเป็นเดือนธันวาคมอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ เดือนธันวาคมเดือนเกิดใครเนาะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่ง คุ้มมาก กระถางที่สองจะเป็นเหล้าปี่ฟอร์มสองต้นในกระถางตัวนี้ก็โตเต็มที่กัดหน้าสวยมากนะคะ เป็นไม้เก่าเหมือนกัน นี่นะคะเหล้าปี่กระถางที่สอง กระถางที่สามนายม่านปืนยาวก็ฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ โตมาก็จะกัดหน้าเหมือนกันไม้เก่าจะกัดหน้าตอนโตเต็มที่นะคะ กระถางที่สามกระถางที่สี่ตัวนี้ไม่ผิดหวังหนึ่งตะวันพันดาวนะคะ ดูต้นแม่ได้เลยไม่ผิดหวังปูชอบมากนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ เป็นไม้ใบใหญ่ ก็คือแนะนำให้เลี้ยง กระถางละหนึ่งต้นนะคะ เพราะว่ายิ่งโตใบเขาจะใหญ่มากตัวนี้นะคะ เซตที่ เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปดนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นแหลมทองนะคะ ตัวนี้โตมาก็สวยนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้ว แหลมทองนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นณเมืองนนท์ นี่นะคะ อันนี้เป็นหน้าปกติเนาะนี่นะคะ ก็จะด่างมาแบบนี้เลย นี่นะคะณเมืองนนท์หน้าจดทะเบียน กระถางที่สามจะเป็นณเมืองนนท์แผงนะคะ อันนี้ใบใหม่ล่าสุด ก็คือ up size ได้เลยนะคะ นี่นะคะณเมืองนนท์แผงนะคะ มีหน้าไม่แผงกับหน้าแผงเนาะกระถางที่สี่จะเป็น พระลักษณ์นะคะ ฟอร์มสามต้นเลย ตัวนี้เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอไม่ผิดหวังนะคะ แต่อย่างของปูเลี้ยงนอกตัวก็ใช้เวลาพักหนึ่งนะคะ กว่าเขาจะแบบ ใบแข็งแล้วก็ฟอร์มสวยนะคะ นี่นะคะ เซตที่แปดนะคะ เซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้านะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นสีพนมมาศเป็นไม้ด่างใบกลมดูต้นแม่ได้เลยนะคะ บางท่านคือไปค้นหาใน Google มันไม่ขึ้นนะคะ มันก็ไม่ขึ้นจริงๆ เหมือนไม้ตัวนี้ปูไม่แน่ใจ ว่า เขา เขาน่าจะจดจดทะเบียนจดชื่อเหมือนกัน แต่ว่า มันไม่มันเขาเรียกว่าเขาไม่ได้ดันไม้เนาะแต่คือโตมาคือมันสวยแน่นอนนะคะ ตัวนี้ ปูรับประกันได้เลย ก่อนแรกๆที่ปูเอามาแบ่งขายก็หลักพันนะคะ ตัวนี้ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า ห้า นิ้วนะคะนี่กระถางที่หนึ่ง สวยตัวนี้ปูชอบ กระถางที่สองนะคะ เป็นประชาไม้เก่านะคะ ฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะเนี่ย ไม้เก่าโตมาสวยทุกตัวนะคะ กระถางที่สามผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ มีฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งเนาะนี่นะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่สะใบนางฟ้านะคะ โตเต็มที่มีหูใต้ใบพื้นจะกัดเป็นสีแดงนะคะ เซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้า เซตต่อไปเซตที่สิบนะคะ กระถางที่หนึ่งก็เป็นสีพนมมาศนะคะ นี่ สีพนมมาศนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเล่าปีนะคะ ไม้เก่าสองต้นในกระถาง ปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยสวยแน่นอน กระถางที่สามก็จะเป็นยุทธหัตถีก็ฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ไม้เก่าเหมือนกันนะคะ นี่กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็น องคตถือสารนะคะ เนี่ยหน้าก็จะเริ่มมานะคะ ไม้เก่าเหมือนกัน นี่นะคะ เซตที่สิบนะคะ เซตที่สิบ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตมาแบ่งปันทั้งหมดเลยนะคะสิบเซตเนาะเซตละสองร้อยห้าสิบเก้าบาทรวมส่งนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ